แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะอัปเดตมติศบคนะคะ ชัดเจนแล้ว มติศบคสั่งทุกจังหวัดต้องสวมหน้ากากอนามัย เริ่ม หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ สรุปมติที่ประชุมศบคนะคะ หนึ่งในมาตรการยกระดับ คือการให้ประชาชนทุกจังหวัดสวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าเมื่อออกนอกเคหสถานหรืออยู่ในสถานที่สาธารณะเริ่ม หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ตามที่ศบคมีมติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการยกระดับมาตรการหยุดการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเริ่มวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ การให้ประชาชนทุกพื้นที่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเมื่อออกนอกเคหสถาน หรืออยู่ในที่สาธารณะนะคะ แม้ว่าจะเป็นการปรับพื้นที่โซนสีใหม่ แต่การบังคับให้สวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย ก็ยังคงเป็นมาตรการสำคัญทุกพื้นที่ โดยมติศบคล่าสุดแบ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด หก จังหวัด สีแดงเข้มได้แก่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี นนทบุรี เชียงใหม่ สมุทรปราการ ปทุมธานีพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงนะคะ สี่สิบห้า จังหวัดจากเดิม สิบแปด จังหวัด และพื้นที่ควบคุมสีส้ม ยี่สิบหก จังหวัดจากเดิม ห้าสิบเก้า จังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสุดสีแดงเข้มนะคะ จะต้องสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเมื่อออกนอกเคหสถานหรืออยู่ในที่สาธารณะ ห้ามการจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มหรือบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า ยี่สิบ คน ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มให้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในลักษณะการนำกลับไปบริโภคที่อื่นได้เท่านั้น โดยงดการบริโภคอาหารเครื่องดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน และเปิดให้บริการได้จนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สนามกีฬาสถานที่เพื่อการออกกำลังกาย ยิม ฟิตเนส ให้ปิดให้บริการ ยกเว้น สถานที่ใช้เป็นเอกเทศตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ส่วนสนามกีฬาหรือสถานที่เพื่อการออกกำลังกาย ประเภทกลางแจ้งหรือที่ตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง สามารถเปิดให้บริการได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และสามารถจัดการแข่งขันกีฬาได้ไม่มีผู้เข้าชมในสนาม สำหรับการแข่งขันกีฬาที่เคยได้รับอนุญาตจากนายกรัฐมนตรี ให้จัดการแข่งขันได้เมื่อ ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตามที่ทางราชการกำหนดแล้ว ให้สามารถจัดการแข่งขันได้ต่อไป ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน ให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติตามสถานที่นั้นๆจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยให้จำกัดจำนวนผู้ให้บริการและงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายยกเว้นส่วนที่เป็นตู้เกม เครื่องเล่น ร้านเกม และสวนสนุกที่งดให้บริการ ร้านสะดวกซื้อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ตลาดนัดกลางคืน ตลาดโต้รุ่ง ถนนคนเดิน ให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆ แต่ไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกา สำหรับร้านหรือสถานที่ซึ่งตามปกติเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เริ่มเปิดดำเนินการได้ในเวลา สี่นาฬิกา การงดการเดินทางออกนอกพื้นที่ให้ประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดงดการเดินทางออกนอกพื้นที่ โดยไม่มีเหตุจำเป็นเพื่อลดการเดินทางที่อาจเสี่ยงต่อการติดโรค มาดูพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงนะคะ ให้สวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเมื่อออกนอกเคหสถานหรืออยู่ในสถานที่สาธารณะ ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า ห้าสิบ คน ร้านอาหารบริโภคได้ในร้านไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สั่งกลับบ้านไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกา งดการจำหน่ายและดื่มสุราในร้าน ร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งเปิดบริการ สี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ปิดสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดบริการตามปกติไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จำกัดจำนวนคนงดจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ห้ามใช้อาคารสถานศึกษาทุกระดับสถาบันกวดวิชา สถานที่เสี่ยงหรือสถานที่ที่มีกิจกรรมเสี่ยง เปิดบริการตามข้อกำหนด สถานที่เล่นกีฬาเปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แข่งขันได้จำกัดผู้ชมและผู้เล่น ไปดูพื้นที่ควบคุมสีส้มนะคะ สวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าเมื่อออกนอกเคหสถานหรืออยู่ในสถานที่สาธารณะ ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า ห้าสิบ คน ร้านอาหารบริโภคได้ในร้านไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกา งดจำหน่ายและงดดื่มสุรา ร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งเปิดบริการตามปกติตามมาตรการที่กำหนด ปิดสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดบริการตามปกติได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา งดจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ห้ามใช้อาคารสถานศึกษาทุกระดับสถาบันกวดวิชา สถานที่เสี่ยงหรือสถานที่ที่มีกิจกรรมเสี่ยง เปิดบริการตามข้อกำหนดสถานที่เล่นกีฬาเปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แข่งขันได้โดยจำกัดผู้ชมและผู้เล่นนะคะ